ปตทภูมิใจเสนอ ความท้าทายครั้งใหม่ Challenger Synthetic โฟร์ ที
ช่วยด้วย ชนะท่าเดียไม่แข่ง なんであいつが出てきてんだよ。
Challenger บิดให้สุดไปเลย
เจ็บチャレンジャーさ
Challenger รัวข้างหน้า
ใหม่ Challenger Synthetic โฟร์ ที น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มสมรรถนะให้จักรยานยนต์สี่จังหวะรุ่นใหม่ แรงสุดสปีดซ่าสุดซีซี Challenger Synthetic โฟร์ ที รับประกันคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์จากปตท.